เก็บคลิปบรรยากาศ วันสุดท้ายนะครับที่เปิดให้ขึ้น สอยมาลัยไป เฮ้ย ได้เว้ย มันบังเกิดแล้วครับผมเนินนี้ครับเนินต้อนรับ โอ้ เย้ย โอ้โหแม่เจ้า พี่เอ้ย ขวานี่ก็ลึกกันนี่ ลองดู แม่งมันมีที่ทรงเลยโว้ ใต้ของวะเนี่ย โอ้ยมาได้เว้ยเรียบร้อย แม่งตีเมียเลย เดี๋ยวเว้ย เรา เราอุตส่าห์มาถึงนี่แล้ว เราจะมาหลบได้ยังไงอะ ปัญหาคือเราจะเอาขึ้นยังไง
เดี๋ยวผมตามเพื่อนผมก่อนเอาเอาเอาขึ้นแล้วป่ะถอยลงมานี่
เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราต้องแอบถ่ายเขาหน่อย แน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอน
จะตามไปไหนพี่
แน่นอน เฮ้ยอย่าบังเลยอย่าบังเฮ้ย คุณบังผมทำไมอ่ะ อ้าว นั่น ขุดหลุมให้ผมพร้อม โอ้โห เรา เราเรามาทำอะไรที่นี่
ไม่รู้เหมือนกัน เสียตังค์มาลำบากอีกแล้ว
ฮะ เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย ชิมหาลาเลดี้กูห้าคน
ต้องมาลายนี้ลายนั้นผมมารอบนึงแล้วติด
เดี๋ยว ตอนนี้เลดี้ผมอยู่ฝั่งนี้ไหม
น่าจะใช่
เขาเขาเขาจะขึ้นเขาเขาต้องอ้อม เราเราเราไม่อ้อมเราไม่อ้อม เราไม่อ้อม เราเราเราอยากลงขึ้นใหม่ เดี๋ยว โอ้แล้วพี่ขุดโอ้โหสะลึกเลยอะ คลิปอันดับแรกพี่เชื่อผมมันก่อนพี่พี่ขุดหลุมผมไปไม่ได้ละเอ๊ะผมขึ้นตรงนี้ได้ไหม
เขาขุดไปแล้วลงไปนี้
ฮะ
ลงไปนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
พี่ยกหน้าหน่อยย้ายหน้า
เอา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 
นี่นี่นี่ไปถ่ายคลิปเดี๋ยวจะขี่ขึ้นให้ดู
โอ้ไปไป ไม่ตั้มจะขึ้นเอง
ไปถ่ายคลิป
ตั้มจะขึ้นเองตั้มจะขึ้นเองเดี๋ยวเดี๋ยวผมก่อนอ่าพี่ตั้มมา
โอ้ยลูกน้องผมผมฝึกมาทางนั้นเลยเนี่ยพวกเนี้ย
เฮ้ย สูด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 เนาะ อันดับแรก ย้ายล้อหนึ่งสองสามปึ๊บ ไปหนึ่งพี่นะ
จริง
รถรถรถอะไรก็ไปได้
ใช่เวฟทิ้งอยู่ข้างล่าง
ใจจะขาด มันมีอะไรข้างบนอ่ะ ว้าว วู้
เนี่ยเดินลงไปหน่อยนะเนี่ย
ใช่
ลงไปต่อลง
นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ได้ลง
มา เฮ้ยแต่มันมีลานอยู่ข้างล่างนี่ใช่ป่ะ
มีรถพังอยู่หน้าต้องดู
มันมีลานอยู่
ใช่
มา
นั่งดูเขาดิ้นกันเลยนะเนี่ย
โอ้แม่ง วันนี้บอก สอยมาลัยนี่โหดจัดนะวันนี้ เฉพาะผมวันนี้หลายตุ๊บแล้ว มา มันมาล่องไหนวะเนี่ย สอยมาลัย โอ้ย โอ้ย จะบอกเลยว่า ถ้าวันนี้นะครับ ใครมามานี่โอ้โหคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอ่ะ เย็น เดี๋ยวเอาไปกินก่อน โอ้ย ระบาดเนาะให้ขี่ขึ้นดีกว่าเนาะไอ้ห่ากลัวกูจะขึ้นมานี่ก่อนนักแกขนาดนั้นเนินเงาเนี่ย
ขี่รถไปป้าลงไปแล้วเมื่อกี้ ดูห้าแล้วหน่อย
เอออ๋อ
ม่วนก่อน
ฮะ
ขี่ม่วนก่อน
ยิงมันอยู่มันอยู่
อืมแหงท้องมันได้อยู่นะ
เออ โอเคอะ อ่า จำไม่เมืองขนาดนั้นเนอะ เนาะสอนอะไรเนาะ
มันพูดลงข้างล่างนี่
แมน มันมันออมได้ โอ้ยอย่าสุดยอดนะ
ว่าจะขี่รถไอ้หญิงขึ้นมา
โอ้ไปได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 ้มัน
ได้ตอนข้างล่าง
เออ แล้วประเดี๋ยวนี้เข้ามายัง เออเดี๋ยวไปรอเขา
ข้างล่าง
เออ
จะเที่ยวไหวป่ะ
มันต้องเตียวขึ้นอย่างเดียวเลย
เที่ยวอย่างเดียว
มันต้องเตียวขึ้นอย่างเดียว
มันบอกให้เขาขี่รถมาเฮือโลกเขาก็เขาก็นึกว่ามันใกล้ๆกันเขาก็โซดพี่อ่ะ
ขอโทษครับพี่น้องเอ๋ย ปิดทริปสำหรับประจำปีนี้นะครับของ อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยนะครับเพราะว่า เปิดให้ขึ้น วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับแค่วันสุดท้ายวันที่หนึ่งมิถุนายน ปิดยาวเลยครับไปถึงตุลาคมเลยผมเขาเนี่ยมาได้มาได้มาได้ผมที่แรกอ่ะผมตั้งใจว่าผมจะมากรกฎาคม พอผมโมโหว่าเปิดจะปิดโอ้โหรีบมาเลย สอยมาลัยอ่ะสอยมาลัยต้องมาหน้าฝน สอยมาลัยต้องมาหน้าฝน เออมาลัยต้องมาหน้าฝนครับรู้เรื่อง
ใครไม่ได้มาคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เนี่ย